ส่วนเฉิงหลางก็มองอีหนิงที่ไม่แม้แต่จะชายตามองตน มุมปากของเขาก็ปรากฏเป็นรอยยิ้มบางเบาและกล่าวว่า จับตัวฮูหยินสามหลัวไว้ เอาไปขังไว้ที่ห้องด้านข้าง ส่วนเต้าเหยียนเมื่อได้รับข่าวจากหลัวอีหนิงหัวคิ้วก็ขมวดมุ่น ลู่เจียเสียวางเฉิงหลางไว้ข้างกายฮองเฮา เห็นทีนี่คงไม่ใช่เพื่อการช่วยเหลือธรรมดา สถานการณ์ในวันนี้คงตึงมือแล้ว เกรงว่าเขาคงต้องปรากฏตัวแล้วจริงๆ ในขณะที่เขตพระราชฐานด้านหน้าเกิดความวุ่นวาย ที่เขตพระราชฐานด้านหลังเฉิงหลางก็ต้องทำการควบคุมบรรดาหุ่นตราตั้งที่อยู่ในพระตำหนักเจียวไท่เพื่อใช้ข่มขู่คนในเขตพระราชฐานด้านหน้าเป็นแน่ อันที่จริงเต้าเหยียนก็แฝงคนไว้ในตำหนักคุณหนิงแล้ว แต่นี่ก็ยังไม่ใช่เวลาเปิดเผยตัว หลัวอีหนิงในเวลานี้ก็คงถูกคุมตัวไว้แล้ว ไม่รู้ว่าในใจของนางจะกำลังก่นด่าเขาเยี่ยงไรบ้าง แต่แน่นอนว่าเต้าเหยียนเนี่ยก็ย่อมไม่สนใจสิ่งนี้ หากยังบังคับให้ฮ่องเต้สละราชบัลลังก์ไม่สำเร็จ ฮองเฮาย่อมไม่มีทางทำร้ายหลัวอีหนิงถึงแก่ชีวิต ไม่แน่ว่าการที่อีหนิงอยู่ในตำหนักคุณหนิงอาจจะเป็นการช่วยอีหนิงให้ปลอดภัยมากขึ้น ในเบื้องหน้าของเต้าเหยียนก็คือแผนที่วังหลวง เต้าเหยียนมองแผนที่พลางกล่าวกับผู้บัญชาการของหน่วยฝูเว่ยว่าพระตำหนักไท่เหอง่ายต่อการป้องกันยากต่อการบุกโจมตี ท่านหลัวเก๋อเหลาได้จัดเตรียมกำลังพลไว้ข้างพระวรกายฝ่าบาทรอโต้กลับแล้ว ท่านจงพาทหารไปล้อมขึ้นบันไดหินอ่อนเอาไว้ ฝ่ายตรงข้ามต้องใช้ธนูหน้าไม้ในการสู้รบ แต่กำลังพลของพวกเขามีน้อยเกินไป การสู้รบด้วยธนูหน้าไม้ย่อมไม่เพียงพอ พวกท่านจงฝ่าทะลวงขึ้นไปตรงๆ เข้าควบคุมพวกเขาให้ได้ ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าคือเต้าเหยียนที่ได้รับสมญานามว่าเทพแห่งสงคราม ผู้บัญชาการหน่วยฝูเว่ยคิดจะพูดบางอย่างก็ยังถึงขั้นตะกุกตะกักกล่าวว่า เข้าใจแล้วขอรับ ทุกสิ่งล้วนปฏิบัติตามคำสั่งของท่าน แล้วก็ถามขึ้นมาอีกว่าท่านหลัวเก๋อเหลาเล่าขอรับ ไต้ซือข้าจำเป็นต้องกล่าวสักประโยค ต่อให้รวมทหารจากหน่วยฝูเว่ย องครักษ์เสื้อแพรและกองกำลังสมทบที่กำลังเดินทางทั้งคืนจากเมืองเป่าติ้งและเจินติ้ง ก็เกรงว่าจะไม่สามารถต้านทานกองทัพของใต้เท้าผู้บัญชาการได้ ไม่อาจรักษาประตูต้าหมิงเหมินไว้ได้ เต้าเหยียนเนี่ยก็เลยบอกว่าข้ามีแผนการในใจ จากนั้นก็หยิบทวนยาวขึ้นมาจากบนโต๊ะ ผู้บัญชาการหน่วยฝูเว่ยจึงไม่ได้เอ่ยสิ่งใดอีก แล้วก็รีบเก็บของพระทหารมุ่งหน้าไปยังพระตำหนักไท่เหอ ส่วนทางพระตำหนักไท่เหอซึ่งเป็นศูนย์กลางของวังหลวงกำลังอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด ทุกสิ่งล้วนตกอยู่ในบรรยากาศตึงเครียดกดดัน ผู้บัญชาการหน่วยฝูเว่ยมองบานประตูใหญ่ของพระตำหนักไท่เหอที่เปิดออกจากระยะไกล ทันทีที่เขาเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกโล่งใจ แท้จริงสถานการณ์ด้านในส่วนใหญ่ได้ถูกควบคุมไว้แล้ว ส่วนหลัวเซินหยวนที่นำองครักษ์เสื้อแพรยืนอยู่ข้างกายฮ่องเต้ ตั้งแต่เมื่อคืนหลัวเซินหยวนก็เฝ้ารอฉากการแสดงนี้ ด้วยเหตุนี้จึงจัดเตรียมการไว้อย่างรัดกุม เขาสวมชุดกระชับกายสีดำสนิท น้อยครั้งนักที่หลัวเซินหยวนจะแต่งกายเคร่งขรึมน่าสะพรึงเช่นนี้ ลมหนาวม้วนตัวเข้ามาด้านใน ทว่าเสื้อคลุมของหลัวเซินหยวนกลับไม่ไหวติง กลิ่นอายสังหารก็เข้มข้นรุนแรง หลัวเซินหยวนมองไปทางวังหยวน แต่เท่านั้นเพียงแสดงท่าทีรอเสพสุข พอทันทีที่ตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตก็จะรีบหาที่หลบซ่อนตัว ในปีนั้นที่ลู่เจียเสียลงมือวางแผนการ เขาก็แสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น และนั่นไม่ได้ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยกระทั่งขึ้นเป็นท่านราชเลขาธิการเช่นทุกวันนี้หรอกหรือ ครานี้ลู่เจียเสียกับฮองเฮาร่วมมือกัน แต่กลับไม่ยอมบอกกล่าวอะไรกับเขาไม่เพียงครึ่งคำ วังหยวนจึงทำได้เพียงแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอีกครั้ง เพราะไม่ว่าราชวงศ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตำแหน่งราชเลขาธิการก็ยังเป็นของเขา ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองสงบสุขรุ่งเรือง ไม่มีผู้ใดสามารถสั่นคลอนตำแหน่งของเขาได้ ทหารของหน่วยจินอู่ที่บุกจู่โจมเมื่อครู่ก็ถูกจับกุมตัวไว้แล้ว ศีรษะของพวกเขาถูกราชองครักษ์กดแนบพื้นอย่างแรงจนฟันเนี่ยแทบร่วงออกมา ส่วนหลัวเซิ่นหยวนก็กวาดตามองผู้คนที่อยู่ในแห่งนี้ เขายิ้มออกมาก่อนจะกล่าวว่า ยามนี้เจ้าจงวางดาบลงเสีย หากสารภาพออกมาว่าผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังเป็นผู้ใด พวกเจ้าก็อาจจะมีชีวิตรอด หาไม่แล้วก็ต้องถูกลงโทษเช่นคนผู้นี้ ในตอนท้ายน้ำเสียงของหลัวเซิ่นหยวนก็พลันคมกร้าว ราชองครักษ์ยกดาบขึ้นแล้วฟันลงไป เลือดของคนผู้หนึ่งสาดกระเซ็นไปทั่วพื้นสีทอง ศีรษะของมนุษย์กลิ้งหลุนๆตกลงไปด้านล่าง โลหิตแดงสดไหลชโลมไปตามขั้นบันไดช้าๆ ร่างของขุนนางบางคนซวนเซเพราะไม่อาจทนมองหัวและก็ร่างไร้ศีรษะที่ยังดิ้นกระเสือกกระสนไม่หยุด ใบหน้าของฮ่องเต้ซีดขาว แม้หลัวเซิ่นหยวนจะคาดเดาไว้แล้วว่าวันนี้ต้องเกิดเหตุการณ์กบฏ จึงได้หารือกับเขาทั้งคืนเพื่อพูดคุยถึงสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในวันนี้ แต่เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงหน้า ฮ่องเต้ก็ยังรู้สึกผะอืดผะอมอยู่ดี ส่วนรองผู้บัญชาการหน่วยจินอู่เป็นคนที่โจอิงโหย่วซื้อตัวไว้ ยามนี้เขาก็ยังแทบทนไม่ได้อยากอาเจียนออกมา กรอปอนก็ได้ยินเสียงเข้าปิดล้อมที่ดังมาจากด้านนอก ดาบในมือของเขาก็ยิ่งจับไม่มั่นคง หลัวเซินหยวนโบกมือเป็นสัญญาณให้องครักษ์เสื้อแพรที่ซุ่มอยู่ด้านหลังบุกเข้ามาเพื่อจับกุมตัวรองผู้บัญชาการหน่วยจินอู่ และในขณะนี้เอง ที่นอกประตูวังหลวงลู่เจียเสียที่สวมชุดเกราะหนักกำลังนั่งอยู่บนหลังม้าตัวสูงใหญ่ เขาคล้ายได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวในพระตำหนักไท่เหอจึงแหงนหน้ามองขึ้นไป และก็คิดว่าช้าเกินไปแล้ว ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว แม้คนที่โจอิงโหย่วซื้อตัวไว้จะเป็นสหายเก่าของเขาแล้วก็แฝงตัวอยู่ในนั้นมานาน แต่อย่างไรคนผู้นี้ก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็เด็ดขาดไม่เพียงพอ เกรงว่าราชโองการสละราชสมบัติจะยังส่งไปไม่ถึงมือของฮ่องเต้ ก็อาจจะถูกองครักษ์เสื้อแพรฆ่าตายแล้ว ลู่เจียเสียจึงมองไปยังโจอิงโหย่วที่อยู่ในชุดเกราะด้านข้างก่อนจะเอ่ยถามว่า ราชโองการท่านได้เตรียมไว้สองฉบับใช่หรือไม่ โจอิงโหย่วจึงผงกศีรษะรับด้วยสีหน้าตึงเครียด